สวัสดีครับ วันนี้เอาชินราชอินโดจีนนะครับ สองสี่แปดห้า นะครับ พิมพ์สังกติสั้นนะครับ สังกติสั้น นะครับ เอ่อ เสาห้านะครับ เสาห้า ก็แยกบล็อกมาไปอีก ในเสาห้าก็จะมีแยกบล็อกอีก แต่ผมคงไม่แยกแล้ว นะครับ เป็นเสาห้า นะครับ โค้ด โค้ด โค้ดสองตัวเลยนะครับ โค้ด โค้ดสองตัว นะครับ ก็เดี๋ยวมาส่องกันดูนะครับ นะครับ อันนี้ก็คือ นะครับ อันนี้ อันนี้ เอ่อ เนื้อเขาจะกลับแล้วนะครับ กลับแดงไปแล้ว ออกไซด์ออก ออกไซด์แดง ถ้า ถ้าปกติมันจะเป็น เนื้อเหลืองอมเขียวนะครับ แต่ในถ้ากลับปุ๊บจะกลับออกแดงอย่างนี้เลยนะครับ นะครับ อันนี้ผิวบาง บางผิวด้านหน้าเนี่ย เขาจะกลับ กลับเป็นออกแดงนะครับ ขึ้นสาแดง นะครับแต่บางช่วงก็ยังเป็นเหลืองอมเขียว นะครับ ตามซอกก็ยังมี นะครับ บางจุดก็ขึ้น ขึ้นดำ ดำเลย นะครับ เนื่องจากโลหะผสมเขาจะ เอ่อ สมัยก่อนนี้บางทีโลหะเขาจะไม่กิน กินตัวกันดีนะครับ มันก็จะ มันออกไซด์ที่เกิดเนี่ย เราในโลหะต่างชนิดกัน มันก็จะขึ้นสีต่างกันนะครับ อันนี้ อันนี้เป็นจุดสังเกตนิดนึง ถ้าเป็นบล็อกเสาห้าเนี่ย มือที่พาดอยู่ที่หัวเข่าเนี่ย จะ จะ จะชิดนะครับ นิ้วโป้งจะชิดนะครับ เป็นกลุ่มเหมือนกุมมืออยู่ นะครับ นิ้วโป้งจะไม่แยกออกมานะครับ แล้วก็อีกนิดนึงก็คือด้านแขน ข้างแขนด้านนี้จะมีเนื้อเกินนะครับ ตรงใกล้ๆพื้นนะครับ ก็จะแยกเป็นบล็อกเสาห้า นะครับ มีอุณาโลม นะครับ พระเป็นพระหล่อดินดินไทยนะ มีพอก มีมูลวัวพอก แล้วก็เพราะนั้นผิวพระเนี่ยก็จะเป็นหลุมเป็นบ่อ นะครับ มีลักษณะของการสำลอก มีร่องรอยครับ เป็นเส้นอยู่นี่ สำลอกของหุ่นเทียนนะครับ พระค่อนข้างดูง่ายนะครับ ผิวอย่างนี้ นะครับ ผิวอย่างนี้ อันนี้ก็บาง บางจุดก็จะ หล่อไม่ชัดนะครับ ถ้าชัดก็จะเห็นเม็ดผสม นะครับ อันนี้สังคติสั้น ดูที่โค้ดนิดหนึ่ง โค้ดก็สำคัญนะครับ ตูดเนี่ยท่านจะหมายถึงว่ากินได้อินโดนีเซียตูดจะจะเก็บงานหมดนะครับ ก็คือจะมีการตะไบนะครับ ตะไบเก็บงานหมดนะครับ ตะไบรอยตะไบก็ต้องไขว้ไปไขว้มานะครับ หรือไม่ก็เป็นทางก็มีนะครับ ต้องดูเอา แต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะนี้นะครับ มีเก็บ บางองค์ก็เก็บ บางองค์ก็ไม่เก็บ หมายถึงว่าขอบนี้นะครับ ตัวโค้ดนี่ต้องต้องแหลมแหลมเลยนะครับ สามเหลี่ยม แหลมแหลมนะครับ ตรงตรงแท่นหนุมานเนี่ยต้องแหลมจั่วตรงนี้ นะครับ แล้วก็ตอกส่วนใหญ่จะตอกตอก เนื่องจากโค้ดใหญ่ครับตอกเบี้ยวไปเบี้ยวมาอย่างเงี้ยนะครับ ติดตรงไหนบางบาง แล้วแต่มุมองศาของการตอกนะครับ แต่ต้องดูเป็นธรรมชาตินะครับ นี่โค้ดกงจักรก็ต้อง ก็ต้องคมชัดนะครับ แหลมเปี้ยวแต่ละแต่ละ แต่ละจุดที่ดูนะครับ หมายถึงว่าจุดที่ที่ลงเข้าไป ตัวตอกที่ยึดเข้าไป ครับ ประมาณนี้ครับ ชินราชอินโดจีน สองสี่แปดห้า เสาห้านะครับ สังฆติสั้น